สวัสดีค่ะ พบกับรันรัน channel อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เราก็มาทำกระทงจิ๋วกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นใบที่แปดแล้วนะคะ ก็สวยงามไม่แพ้แบบอื่นเลยนะคะ เราทำจากลอตเตอรี่นะคะ ถ้าเราไม่มีลอตเตอรี่เราสามารถใช้ใบตองหรือกระดาษอื่นๆทำก็ได้นะคะ สวยงามไม่แพ้กันนะคะ ก็ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยนะคะทำไม่ยากเลย ไปค่ะ กระทงจิ๋วน่ารักน่ารักนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ ก็ทำจากลอตเตอรี่นะคะ ก็ถ้าเราไม่มีลอตเตอรี่เราสามารถใช้กระดาษหรือเป็นใบตองอื่นๆก็ได้นะคะทำง่ายๆไม่ยากเลยนะคะ เพื่อนๆทุกคนสามารถทำได้นะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็ตรงกลางนะคะเราก็จะใส่ ปัก ธูปกับเทียนนะคะ เข้าไปนะคะคราวนี้เราได้เตรียมนะคะดอกบัวตัวนี้นะคะเพื่อเพื่อจะใส่ตรงกลางนะคะแล้วก็เสียบ เสียบธูปเทียนนะคะแต่พอมาลองดูแล้วนะคะเราว่าไม่ใส่สวยสวยงามกว่านะคะเดี๋ยวเราก็ เอา ใส่ธูปกับเทียนเลยค่ะ ก็จะได้ตามนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็หาดอกไม้นะคะมาโรยรอบๆนะคะตรงนี้นะคะก็จะสวยงามนะคะก็ ทุกคนไปสามารถทำได้นะคะขอบคุณนะคะที่ติดตามนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ